สถานการณ์การ์ดจอในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าราคาการ์ดจอเนี่ยขึ้นสูงมากๆเลยครับ นอกจากนั้นยังหายากด้วย จะเป็นเพราะสาเหตุจากคริปโตอย่างเดียว หรือว่ามีปัจจัยอื่นมาแอบแฝง เดี๋ยววันนี้แพนมาแบไต๋ให้ฟังครับ ถ้าจะหาต้นตอว่าทำไมการ์ดจอแพงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายส่วนมากๆเลย อย่างส่วนแรกนะครับก็คือเรื่องของปัจจัยการผลิต ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานผลิตชิปหลาย ๆ แห่งได้มีการปิดสายการผลิตลง เนื่องจากการระบาดเนี่ยแหละทำให้ปริมาณที่สามารถผลิตชิปออกมาได้น้อยลงครับ และนอกจากนี้การที่ผลิตชิปได้น้อยลงเนี่ยยังต้องมีการแบ่งไปให้ supply chain อื่น ๆ เช่น รถยนต์ PC สมาร์ทโฟน ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในช่วงการล็อกดาวน์นั่นเองทำให้ nvidia และ amd สองค่ายยักษ์ใหญ่แห่งวงการการ์ดจอเนี่ยส่งการ์ดจอออกมาได้น้อยกว่าในช่วงเวลาปกตินั่นเองครับ มาถึงส่วนที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็คือค่าขนส่งที่แพงขึ้น ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้การขนส่งทางเรือระหว่างประเทศเนี่ยน้อยลง ซึ่งก็อาจจะมีผลมาจากขั้นตอนการขนส่งที่ยุ่งยากขึ้น รวมถึงตู้คอนเทนเนอร์ยังกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆทำให้เกิดเหตุการณ์ขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ค่าขนส่งก็เลยมีต้นทุนที่สูงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ส่งผลกระทบต่อต้นทุนของผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายทำให้การ์ดจอแพงขึ้นครับ ส่วนที่3นะครับอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ก็คือกระแสการขุดคริปโตเนี่ยกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เหรียญบิตคอยน์เนี่ยได้มีราคาพุ่งสูงถึง 2 ล้านบาทในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำให้นักขุดทั้งหลายเนี่ยไปแห่กันซื้อการ์ดจอเพื่อมาขุดคริปโตครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเหล่านักเก็งกำไรเนี่ยมาร่วมแจมซื้อ เพื่อเก็บไว้resale เก็งกำไรการ์ดจอในภายหลังทำให้ตอนนี้เนี่ยการ์ดจอเรียกได้ว่าขาดแคลนทั้งโลกเลยครับอ่ะเดี๋ยวแพนมาลองยกตัวอย่างให้ฟังครับ อย่างการ์ดจอ nvidia RTX 3060 เนี่ยราคาจากผู้ผลิตอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท แต่พอเริ่มมีข่าวของการขุดคริปโต หรือว่ามีเรื่องของการขาดแคลนการ์ดจอเนี่ยราคาก็ถูกปั่นขึ้นไปนะครับเป็น 15,000 บาท 20,000 บาท และณปัจจุบันที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นี่นะครับอาจจะพุ่งเกินไปมากกว่านั้นแล้วก็ได้ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคนที่ซื้อมาแล้วก็จะไปเก็งกำไรต่ออีก คือไม่ได้ซื้อไปใช้อ่ะทำให้เป็นปัญหาหลักของการขาดแคลนการ์ดจอเลยครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมหน้าร้านเนี่ยเขาถึงไม่ขายราคาเดียวกับที่ผู้ผลิตประกาศมา ก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยตอบไม่ได้จริงๆครับ แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าทางหน้าร้านเนี่ยเขาก็ได้ราคาที่บวกมาแล้ว แต่ตอนนี้นะครับหลายๆร้านเนี่ยก็มี policy ที่จะขายการ์ดจอให้เฉพาะคนที่ประกอบคอมเป็นเซ็ตเท่านั้น ไม่ขายการ์ดจอแยก เพราะว่าเผื่อซื้อไปขุดกันเองครับ ถ้าเกิดใครหลายๆคนว่าทางค่ายผู้ผลิตเนี่ยเขาดีใจไหมที่ขายการ์ดจอแบบหมดตลาดหมดเกลี้ยงเลยออกเท่าไหร่ก็หมดแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดีใจหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อการ์ดจอไปเพื่อขุดคริปโตเนี่ยการใช้งานก็จะน้อยลง เสียเร็วต้องเคลมแล้วใครที่ต้องเคลมครับก็คือผู้ผลิตนั่นเอง
No! No!
ทางผู้ผลิตหลาย ๆ แบรนด์นะครับเขาก็เลยออก driver ที่ลดแรงขุดออกมา หรือว่าออกการ์ดจอที่ทำให้แรงขุดคริปโตเนี่ยน้อยลง เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้ซื้อการ์ดจอไป เพื่อใช้งานตามวัตถุประสงค์จริง ๆ ครับ อย่างเดียวที่ค่ายผู้ผลิตได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คือยอดขายที่เพิ่มสูงขึ้นครับ อย่างของค่าย nvidia เนี่ยถ้าเกิดเทียบไตรมาสแรก มียอดขายสูงขึ้นถึง 84% และ amd เนี่ยเทียบเหมือนกันเลยไตรมาสแรก มียอดขายสูงขึ้นถึง 93% เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดให้แพนเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเหมือนตอนที่หน้ากากอนามัยราคาแพงครับ ตอนนั้นเนี่ยกล่องละ 400-500 ตอนนี้พอสามารถผลิตได้เพียงพอกับความต้องการของคนแล้วเนี่ยราคาก็ถูกลงมามากเลยครับ หรืออีกทางเนี่ยก็คือภาวนาให้คริปโตเนี่ยราคาลงจนไม่คุ้มกับการขุดหรือที่เรียกว่าเหมืองแตกนั่นเองครับ ถ้าเกิดสถานการณ์นั้นจริงเนี่ยก็คงจะเห็นการ์ดจอมือ 2 ออกมาขายเต็มตลาดแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดสถานการณ์เหมืองแตกจริงๆ แล้วมีการ์ดจอมาขายเต็มไปหมดเนี่ยแพนก็ไม่แนะนำให้ซื้อการ์ดจอพวกนั้นนะครับ เพราะว่าการ์ดจอพวกนั้นเนี่ยผ่านการใช้งานมาหนักหน่วงมากๆเลยครับ และวิธีสุดท้ายนะครับแพนถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย ก็คือให้ทุกคนทั้งโลกเนี่ยรวมตัวกันไม่ซื้อการ์ดจอเลย จะซื้อก็ต่อเมื่อเป็นราคาที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาประกาศออกมาเท่านั้น ซึ่งถ้าทำได้ทั้งโลกจริงๆเนี่ยราคาก็จะลงมาเป็นปกติอย่างแน่นอน แต่เอาจริงนะแพนว่าทำไม่ได้หรอกครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องที่แพนมาแบไต๋ให้ทุกคนฟังวันนี้ ถ้าเกิดอยากให้แพนเล่าเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลย และสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด See First กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ